สวัสดีค่ะพบกับเราช่อง Annieee Studio กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาสปอยซีรี่ย์เกาหลีเรื่อง Tale of the Nine Tailed ใน EP ที่ 8 กันแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปดูสปอยนั้น ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ จาก part ที่แล้วนางเอกใส่แว่นตาคิ้วเสือ แล้วได้เห็นเรื่องราวในอดีตของเธอและพระเอกว่า ความรักของทั้งคู่นั้นดูจะเป็นไปได้ด้วยดี มีอย่างเดียวที่เป็นอุปสรรคคือ เวลาของคนทั้งคู่ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน ร่างกายพระเอกนั้นยังคงเหมือนเดิม ไม่แก่ลงเลยแม้แต่น้อย จากนั้นนางเอกได้กลับมาบ้าน และเจอกับนักเขียนคิมและแจฮวาน ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะเป็นข้ารับใช้ของเธอในชาตินี้ และนางเอกก็เป็นองค์หญิงที่โดนขับไล่ออกจากวังอีกด้วย นางเอกได้เจอกับองครักษ์ของพระราชา ซึ่งก็คือท่านประธานนั่นเอง เขามาเรียกตัวนางเอกเข้าไปในวังอย่างเร่งด่วน โดยบอกว่าพระราชานั้นป่วยหนักทำให้เธอนั้นรีบเข้าวังทันทีจากนั้นนางเอกก็ได้เจอกับพระราชาในสภาพที่ดูเหนื่อยล้า แต่เธอก็รู้ทันว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเธอนี้ไม่ใช่พ่อของตัวเอง มันคืออีมูกีที่มาสิงร่างของพระราชา ทีแรกนางเอกคิดว่าพ่อของเธอนั้นโดนสิงร่างและโดนปั่นหัวจากอีมูกี เลยไล่เธอออกจากวังไป แต่สุดท้ายเธอก็ได้รู้ความจริง ว่าตัวเธอนั้นเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องสังเวยของอีมูกีตั้งแต่แรกแต่พ่อของเธอยอมเสียสละตัวเองให้อีมูกีมาสิงร่างแทน และสิ่งที่อีมูกีต้องการคือตัวของพระเอก วิญญาณแห่งขุนเขา โดยบอกให้นางเอกพาตัวพระเอกมา และกับการที่เขาจะออกจากร่างของพระราชา เพราะถ้ายังสิงร่างนี้อยู่ พระราชาก็จะตายภายใน3 วัน นางเอกบอกว่าวิญญาณแห่งขุนเขาต้องคอยอยู่ปกป้องป่าของเขา เราควรจะขึ้นไปหาเขาเอง โดยบอกให้อีมูกีออกจากร่างพ่อของเธอ และยอมจำใจให้มันมาสิงร่างของเธอแทน เมื่อพระเอกและอีมูกีได้เจอกัน พระเอกก็ฆ่าอีมูกีที่อยู่ในร่างนางเอก ซึ่งแน่นอนว่านางเอกก็ต้องตายเช่นกัน จากคำพูดของพระเอกที่พูดกับอีมูกีว่าเขานั้นใช้เธอเป็นเหยื่อล่ออยู่แล้ว ทำให้นางเอกคิดว่าพระเอกหลอกใช้เธอ และสุดท้ายก็ฆ่าเธออย่างเลือดเย็น ตัดมาที่ปัจจุบัน พระเอกบอกนางเอกว่า ฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละ ฉันฆ่าเธอด้วยมือของตัวเอง ก็ฉันเป็นวิญญาณแห่งขุนเขานี่ การฆ่าเธอก็เพื่อช่วยชาวบ้านอีกเป็นร้อยชีวิต อย่าเข้าใจผิดสิ ตอนนี้มันไม่ใช่อารมณ์ของเธอ เธอจะมาอินกับภาพที่เห็นเพียงเสี้ยววินาทีไม่ได้นะทำให้นางเอกโกรธขึ้นไปอีก แล้วด่าพระเอกว่า สารเลว ทำไมฉันต้องรู้สึกเป็นห่วงนายจนถึงวินาทีสุดท้ายที่นายฆ่าฉัน เธอร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด เธอแค่อยากได้ยินคำแก้ตัวจากพระเอกแม้เพียงน้อยนิด ซึ่งที่พระเอกบอกเธอไปแบบนั้น ก็เป็นเพราะพระเอกรู้สึกว่าโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้น มันกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง หากนางเอกรู้ความจริง เธออาจจะเสียสละตัวเองเพื่อเขาอีก พระเอกเลยเลือกที่จะไม่บอกอะไรกับเธอ ถึงแม้จะต้องเจ็บปวดใจด้วยกันทั้งคู่ จากนั้นอีรังก็ได้มาหาพระเอกและถามว่า เธอเห็นแล้วใช่ไหม เธอเป็นยังไงบ้างล่ะตื่นเต้นจัง คืนนี้ฉันต้องนอนไม่หลับแน่เลย แต่พระเอกก็ไม่ได้บอกอะไร และถามอีรังว่าอีมูกีอยู่ที่ไหน และเขาก็เชื่อว่าครั้งนี้อีรังจะบอก พระเอกชวนอีรังเล่นหมากล้อมด้วยกัน ในระหว่างที่เล่น ดูเหมือนว่าตอนนี้อีรังจะมีความสุขอยู่ไม่ใช่น้อย เผยให้เห็นภาพในอดีต พระเอกและอีรังเล่นหมากล้อมด้วยกัน แต่พระเอกก็แพ้ตลอด เขาเลี้ยงอีรังอย่างกับลูก สอนการต่อสู้ให้ เป็นทุกอย่างให้อีรังแล้วจริงๆ ตัดมาที่ปัจจุบัน พระเอกกำลังจะชนะหมากล้อมแล้วถามอีรังว่า ไม่สงสัยบ้างหรอ ทักษะนายแย่ขนาดนี้ ทำไมถึงชนะฉันตลอด ที่ผ่านมาฉันยอมให้นายทุกครั้ง โดยไม่มีข้อยกเว้น แต่ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมอีกแล้ว และก่อนกลับพระเอกก็ได้พูดกับอีรังว่า ขอโทษนะ ที่ช่วยนายในวันนั้น วันนี้เราคงไม่ได้รู้จักกันในฐานะพี่น้อง ภาพย้อนไป หลังจากที่แม่ทิ้งอีรังไว้ในป่าเพียงลำพัง ก็มีวิญญาณร้ายบุกเข้ามาทำร้ายอีรัง กัดขาเขาจนเลือดออกอีรังใช้ก้อนหินทุบไปที่หัวของวิญญาณตนนั้น แล้ววิ่งหนีมาหลบ และร้องหาแม่อย่างน่าสงสาร แต่ทันใดนั้นผีร้ายอีกตัวก็พุ่งลงมาจากต้นไม้แบบไม่ทันตั้งตัว และพระเอกก็ได้เข้ามาช่วยอีรัง จัดการกับพวกผีจนเรียบ แต่พวกมันก็เป็นวิญญาณร้ายที่ตายด้วยความแค้น จากความอดอยากฆ่ายังไงพวกมันก็ไม่ตาย พระเอกถามอีรังว่าเจ้าใช่ไหมที่พ่อของข้าได้ไปสร้างไว้กับมนุษย์ ดูน่าสมเพชเหมือนกันนะเนี่ย เลือกมาแล้วกัน ว่าจะอยู่อย่างคนขี้แพ้ หรือจะใช้ชีวิตอย่างจิ้งจอก แล้วพระเอกก็เดินจากไป ซึ่งน้องชายก็ไม่รอช้า วิ่งตามพี่ชายไปทันที ทางฝั่งนางเอก ในเช้าวันนั้น นางเอกก็ได้มาทำงานอย่างเศร้าๆ ซึ่งเธอก็ไม่รู้เลยว่าพระเอกก็คอยเฝ้าเธออยู่ตลอดภาพตัดไป ประธานวิ่งทุรนทุรายมาที่ต้นระฆังทอง ก่อนที่จะดูดกินผลของมันเข้าไป และกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ซึ่งอีรังก็อยู่ในบ้าน เพราะตั้งใจมาหาอีมูกี และดูเหมือนว่าอีรังจะเป็นคนที่คอยจัดการเรื่องสกปรกให้อีมูกีทุกอย่างและประธานพยายามปฏิเสธว่าอย่าเลยถ้าไม่อยากลำบากทำให้อีรังโกรธแล้วบอกว่าแค่ฉันยอมอ่อนข้อให้หน่อยแกก็คิดว่าฉันเป็นพวกอ่อนแองั้นหรอและพยายามทำร้ายประธานแต่ในตอนนั้นอีมูกีก็มาห้ามไว้เมื่ออยู่กันตามลำพังอีมูกีได้พูดขึ้นมาว่าผมรู้นะครับว่าคุณกำลังปวดใจกับเรื่องของพี่ชายและแผนที่จะฆ่านางเอกก็เห็นทีว่าจะไม่ได้เดิมทีเธอเป็นเครื่องสังเวยของผมและครั้งนี้เธอจะต้องเป็นเจ้าสาวของผมภาพตัดไปที่นางเอกเพื่อนๆกำลังแสดงความยินดีกับหัวหน้าที่ได้เลื่อนขั้นแต่เธอก็ดูซึมๆจนนักเขียนคิมดูออกและถามว่าเธอทะเลาะกับแฟนหรอยังไงก็คืนดีไปเถอะและหัวหน้าก็เดินเข้ามาแต่แทนที่จะปลอบใจกลับซ้ำเติมว่าเลิกกันนะดีแล้วเขาดีพร้อมขนาดนั้นมันเกินตัวเธอไปนะทำให้แจฮวานและเลขาคิมเดือดขึ้นมาว่าอย่ามาพูดแมวแมวแบบนี้นะมีแค่เราสองคนเท่านั้นที่ด่า GR ได้ทำให้นางเอกคิดถึงภาพที่เธอเคยเห็นในอดีตว่าแจฮวานและนักเขียนคิมเคยเป็นข้ารับใช้ของเธอแล้วคิดหัวข้องานใหม่ขึ้นมาได้ซึ่งก็คืออดีตชาติภาพตัดไปหมอได้มาหาพระเอกและถามพระเอกว่าจะให้คุณ GR เข้าใจผิดไปแบบนี้หรอครับภาพที่เธอเห็นมันไม่ใช่ทั้งหมดคุณคงกลัวว่าถ้าเธอรู้ความจริงเธอจะเสียสละชีวิตของตัวเองเหมือนที่คุณหนูอาอึมเคยทำใช่ไหมซึ่งพระเอกก็บอกว่าใช่ตอนนี้เขาทำได้แค่คอยปกป้องเธออยู่ห่างๆมันคงเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วภาพตัดไปที่อีรังได้เจอกับกอมดุงแต่ก็ทำเมินใส่กอมดุงถามอีรังว่าเมินเขาทำไมผมรอลุงทั้งวันแล้วนะผมจะบอกว่าโตขึ้นน่ะผมอยากเป็นเหมือนลุงทั้งเก่งทั้งหล่อแถมยังมีพลังพิเศษอีกแต่อีรังก็บอกว่านายกับฉันมันต่างกันมากเพราะฉันน่ะต่อยคนอื่นก่อนแต่ดูจากหน้านายคงจะโดนใครซัดมาละสิที่โรงเรียนหรือที่บ้านล่ะแต่ฉันไม่สนใจหรอกนะเพราะคนที่ไม่ลุกขึ้นสู้ก็คงไม่มีใครอยากยื่นมือเข้ามาช่วยหรอกแล้วอีรังก็เดินจากไปทางฝั่งอีมูกีได้คุยกับประธานว่าจะลองทดสอบดูว่าอีรังเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของพระเอกหรือเปล่าและตอนนี้เขาก็กำลังรอใครบางคนอยู่ภาพตัดไปที่ร้านเจ้าสาวหอยทากเจ้าของร้านกำลังเสิร์ฟอาหารให้เพื่อนๆของนางเอกแต่ในตอนนั้นเด็กในร้านก็มากระซิบอะไรบางอย่างกับเธอเธอเลยรีบปลีกตัวออกมาและได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะรู้จักกันและไม่ชอบขี้หน้ากันนักเจ้าของร้านพูดขึ้นมาว่าเธอนั้นไม่มีทางลืมใครกันล่ะทำให้ฉันเสียสามีไป มนุษย์ป้าเลยบอกว่าเหลือเกินจริงๆยังไม่ลืมชาวนาหน้าโง่นั่นอีกเหรอไม่ว่าใครก็ใช้ชีวิตอยู่กับแผลใจที่บอกใครไม่ได้ทั้งนั้นแหละฉันแค่เตือนสามีเธอถึงบาดแผลในใจเหมือนที่ฉันเคยเจอแต่เขาเลือกจะอยู่ในภาพลวงตานั้นเองน่าจะโทษที่เขาจิตใจอ่อนแอสิฉันเกลียดคนแบบเธอจริงๆตัวละครหลักในเทพนิยายพื้นบ้านชื่อดังไม่เหมือนฉันที่ไม่มีใครจำชื่อได้สักคนในเวลาเดียวกันทางฝั่งหัวหน้าที่แอบมองอยู่เห็นท่าไม่ดีเลยเข้ามาช่วยเจ้าของร้านและพยายามไล่มนุษย์ป้าไปแต่จู่ๆเธอก็จับแขนเขาแล้วทักว่านายกลัวอะไรกันล่ะเครื่องบินงั้นเหรอและเมื่อมนุษย์ป้ามองหน้าเขาชัดๆก็ต้องตกใจแล้วพูดขึ้นมาว่าไอ้หมอนี่มาทำอะไรที่นี่กันเนี่ยพูดอย่างกับเคยรู้จักกันมาก่อนแต่เจ้าของร้านก็เข้ามาขวางไว้และรีบไล่เธอออกไปภาพตัดไปพระเอกได้ไปหาคุณตาเพราะรู้ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของลูกชายพวกเขาทำให้ได้รู้ว่าลูกชายของเขานั้นฆ่าตัวตายเลยไม่ได้ไปเกิดใหม่คุณตาบอกพระเอกว่าที่อีพาเข้มงวดกับนายนักเพราะไม่อยากให้นายมีจุดจบแบบนี้ยังไงล่ะและตอนนี้เธอก็คงจะแอบไปร้องไห้อยู่ที่ไหนสักที่จากนั้นพระเอกก็ได้ขอร้องให้คุณตาช่วยอะไรบางอย่างเพื่อช่วยตัวเขาเองแล้วก็นางเอกด้วยภาพตัดไปนางเอกมาหาหมอจิตเวชที่น่าจะเป็นเพื่อนของแม่เธอสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอดีตชาติการกลับชาติมาเกิดทำให้หมอเกิดความสงสัยแล้วทักไปว่าทำไมต้องเรื่องอดีตชาติล่ะแม่ของเธอก็เคยพูดคำนี้กับฉันหมอเล่าว่าตอน9 ขวบนางเอกเคยเข้ารับการสะกดจิตตามคำขอของแม่เธอซึ่งนางเอกก็จำอะไรไม่ได้เลยหมอเลยให้แผ่นวิดีโอที่บันทึกภาพตอนสะกดจิตกับนางเอกมาเมื่อกลับมาบริษัทนางเอกก็ได้เปิดคลิปดูเมื่อการสะกดจิตเริ่มต้นขึ้นเด็กน้อยได้เจอกับประตูบานหนึ่งตอนแรกเธอก็กล้ากลัวกลัวไม่ยอมเปิดแต่น้าหมอก็สัญญาว่าถ้ามีตัวอะไรออกมาน้าจะดุมันให้เมื่อเด็กน้อยเปิดประตูเข้าไปก็หัวเราะขึ้นมาแล้วพูดว่าตลกจังผู้คนใส่ชุดฮันบกนอนตายอย่างกับสัตว์ทำให้น้าหมอรู้สึกแปลกใจกับท่าทีของ GR ที่เปลี่ยนไปเธอเลยรีบปลุกเด็กน้อยขึ้นมาเมื่อตื่นขึ้นนางเอกก็พูดขึ้นมาว่าจะปลุกฉันทำไมเนี่ยน่ารำคาญจริงๆฉันเกิดในถ้ำวันอธิกวาลหลุมศพของคนที่ตายเพราะโรคระบาดที่ที่คนเป็นและคนตายปะปนกันมันคือขุมนรกใต้พิภพวันหนึ่งมีสัตว์ในร่างมนุษย์เดินออกจากถ้ำพวกมนุษย์เรียกมันว่าอะไรนะใช่แล้วอีมูกี ว่าแต่เทพภูเขาอยู่ที่ไหนล่ะฉันต้องหาเขาให้เจอด้วยจากนั้นเด็กน้อยก็มองตรงมาหานางเอกแล้วพูดว่านี่ไงเจอแล้วทำให้นางเอกนั้นตกใจสุดๆแล้วก็รีบปิดคลิปทันทีภาพตัดไปมนุษย์ป้าได้มาหาอีรังแกล้งทำมาขายของโดยตั้งใจมาทำอะไรบางอย่างเธอถามอีรังว่ากลัวอะไรมากที่สุดแต่อีรังก็ไม่สนใจปิดประตูหนีและมนุษย์ป้าก็พูดขึ้นมาว่าฉันเห็นนะว่านายกลัวอะไรในเวลาเดียวกันภายในห้องอีรังก็ได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นมาจากตู้เสื้อผ้าเมื่อเปิดออกดูอีรังก็ได้วาร์ปไปยังบ้านเก่าของเขาอีรังคิดว่าเขานั้นคงจะเมาหนักเกินไปถึงได้ฝันว่ากลับมาที่นี่แต่ทันใดนั้นพวกชาวบ้านก็รุมกันเข้ามากระทืบอีรังและด่าว่าเขาเป็นพวกปีศาจร้ายทำให้หมู่บ้านเจอกับความหายนะและในตอนนั้นอีรังก็เหลือบไปเห็นดวงตาของใครบางคนที่แอบมองเขาอยู่ภายในบ้านเขาเริ่มตั้งสติและพยายามจัดการกับคนพวกนั้นแต่จู่ๆทุกคนก็หายวับไปกับตาจากนั้นอีรังได้เข้าไปในบ้านและเจอกับแม่ของเขาอีรังถามแม่ว่าวันนั้นที่เขาโดนยำแม่เห็นเหตุการณ์ตลอดเลยใช่ไหมซึ่งแม่ก็ยอมรับแล้วบอกว่าเธอนั้นพยายามฆ่าเขาตั้งแต่อยู่ในท้องกินยาพิษกลิ้งลงจากเขาใช้หินทุบท้องของตัวเองหรือแม้กระทั่งกลุ่มชายฉกรรจ์กระทืบเจ้าเจ้าก็ยังรอดมาได้ลูกเอ๋ยเจ้ามันคือปีศาจร้ายและพยายามจะพาอีรังไปที่ไหนสักแห่งแต่อีรังก็ขัดขืนและได้พบว่าเขานั้นมีเลือดไหลที่หัวทำให้ได้รู้ว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความฝันแล้วจู่ๆอีรังก็วาร์ปมาที่ป่าหิวโหยป่าที่แม่เคยพาเขามาทิ้งไว้จากนั้นผีร้ายพุ่งเข้ามาหาและกัดขาเขาเหมือนตอนเด็กๆไม่มีผิดยิ่งไปกว่านั้นคราวนี้มันก็พาพวกมาเป็นสิบสิบตัวในตอนนั้นอีรังคิดว่าเขาจะตายไม่ได้เพราะพระเอกจะไม่มาช่วยเขาอีกแล้วและอีรังก็ฮึดขึ้นมาใช้ขวานที่พกไว้จัดการกับพวกมันภาพตัดไปมนุษย์ป้าก็ได้ไปหานางเอกเช่นกันเธอถามนางเอกว่ากลัวอะไรมากที่สุดยออูโกแกสินะแล้วก็เดินหนีไปนางเอกถึงกับอึ้งพยายามวิ่งตามมนุษย์ป้าแต่จู่ๆเธอก็วาร์ปมาบนรถในคืนที่เกิดอุบัติเหตุตอน9 ขวบนางเอกพยายามหยุดพ่อแม่ของเธอแต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆจากพวกเขาเลยในเวลาเดียวกันมนุษย์ป้าได้ไปหาอีรังที่ป่าหิวโหยแล้วบอกว่านี่ไม่ใช่ความฝันนะถ้าเกิดตายขึ้นมาก็คือตายจริงๆเอางี้ไหมล่ะฉันจะโทรหาพี่ชายนายให้แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นไปเพราะแฟนของพี่ชายนายก็เจอกับสถานการณ์คล้ายกันกับนายเนี่ยแหละจากนั้น มนุษย์ป้าก็ได้ไปหาพระเอกแล้วบอกให้เขาเลือก ประตูบานหนึ่งจะนำไปหาอีรัง และอีกบานจะพาไปหานางเอก พระเอกบอกว่าเขาเลือกบานที่3ฉันจะฉีกป้าเป็นชิ้นๆ แต่มนุษย์ป้าก็บอกว่าถ้าไม่ทำตามกฎทั้งคู่ก็จะติดอยู่ในนั้น เร็วๆเข้าเถอะ พวกเขาเหลือเวลาไม่เยอะแล้ว และเธอก็หัวเราะเยาะเย้ยพระเอก จนพระเอกแทบจะกระโดดเตะขาคู่ แต่ฝากไว้ก่อนแล้วกัน และในตอนนี้พระเอกจะต้องตัดสินใจ ว่าจะช่วยน้องชายที่เขาเคยทอดทิ้ง หรือคนรักที่รอมา600กว่าปี ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อตัดสินใจได้ พระเอกก็ได้เปิดประตูบานหนึ่งเข้าไป ภาพตัดมาที่อีรัง ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะสู้กับพวกผีต่อไปไม่ไหวแล้ว และได้แต่คิดน้อยใจพี่ชายว่านายคงไม่มาแล้วใช่ไหม สนใจแต่ผู้หญิงจริงๆสินะ แต่ทันใดนั้นพระเอกก็โผล่มาช่วยน้องชายจากพวกผีที่กำลังรุมยำเขาอยู่ แต่อีรังก็ยังวางท่า พระเอกเลยบอกว่ามันไม่ใช่เวลามางอนนะ จากนั้นทั้งคู่ก็เตรียมพร้อมรับมือกับพวกปีศาจร้าย และ Tale of the Nine Tailed EP8 ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปไหนนะคะ วันนี้เราก็มีอะไรดีๆ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆด้วยนะ ร้านน้ำหอมฟินาเล่เพอร์ฟูม น้ำหอมคุณภาพจากฝรั่งเศส มีทั้งน้ำหอมชายและหญิง น้ำหอมปรับอากาศ น้ำหอมรส และอื่นๆอีกมากมาย เพียงแจ้งทางแชทในร้านค้าช้อปปี้ว่ามาจากช่อง Annieee Studio เพื่อนๆจะได้โค้ดส่วนลดไปเลยทันที คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า